เนีเพราะว่าพี่พิมันจะ้ไเยอะกันใช่ไหมเบาๆนะเบาๆนะนี่คือแค่จับเพื่อเดียวมากลับเพือเราไม่อยู่บ้านกันทั้งวันเลยหนีหนีโมไปเที่ยวสวนสยามหูยกลับมากลับมาพิมพ์เดินขึ้นมาโมเห็นพิมพ์ดีเจตุสันอย่างเงี้ยเลยแต่หน้าของตัวสันยิ้กเลยแถมแม่ขึ้นมามีอื้อด้วยเอื้อเอาไว้ด้วยอย่าดึงแรงแล้วเดี๋ยวโมฟันหลุดอ่าไอ้ตัวไม่ดูแลนะครับคันโม ดูแลแหละต้องยืมเพื่อนเขาขึ้นมาส่งเมื่อกี้อ้าวพี่พิมมาเอาไปแล้วอ่ะเบียดไปเอามาคืนแล้วเบียดเอาคืนมาแล้วโม่คืนผ้าพี่พิมพ์มาแล้วโม่พี่พิมพ์กลัวโม่จะงับเนี่ยสนุกมากเลยเดี๋ยวโม่ฟันถ่างนะ อยมอวไม่ถึงเก็สูงไปลูกต่ำๆเลยมอว์ไม่ถึงน้องพิมยืนลูกบอลที่มอก็ได้มอม์ของักด้าเขาจริงเหรออ่ะลองทิ้งไม่เอาลูกบอลเบาๆโยนอะไรก็ตกลงมาหรอไม่ใช่อย่างเงี้ยเขาจะเอาเท้าแตะมาเงี้ยเออเจนน่าอยากมองัูเลยแตะกลับมาโมอแตะกลับมาเจนน่าเจนน่าไอ้น้องพิมน้องพิมเอาลูกบอลที่เจนน่าลูกหนึ่งบอลอ่ะน่นลูกเออเขาเอาน้ำหมุนกับเราอ่ะปัดกันไปแล้วก็จะมุนอมา เว้ยฝึกให้เขาเลี้ยงบอลบนจมูกได้ไหมเขาไม่ใช่เป็นปลาโลมานะปลาอะไรแมวน้ำเหรอเลี้ยงบอลบนจมูกอันนี้อันนี้อะไรเด่นเล่นได้เหรอเนยโยนได้หยุดตกโม่ไว้แทะนั้นน่ะอ่ะโม่แทะเดี๋ยวไม่ไรเด็กเนยพักเป็นเด็กเนยพักเป็นเด็กเนยนี่รู้ไหมเด็กเกี่ยวทำเรียนแบบใคร แคมวนไหนไหนแคมวนช้อยดูซิแคมวนเล่นยังไงคะเด็กเก็บแคมวนทำยไงคะต้องมีกล้ารทำหรอก่อคุณแม่ให้เขากัดเลยให้เขางับเลยอ่ะโมมาโมนี่ไงทำให้ทำไมพิมจะทำอะไรพิมก็ไม่กล้าพิมหยุดพิมหยุดเดี๋ยวฟังเขาหักเดี๋ยวฟังเขาหักอปโมมานี่ยโมเจ้าผ้ามานี่เลยมาไม่เล่นอยู่มา ăn mừng những ăn mừng những cái kiểu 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 kiểu

พี่พิมพี่พิมขล้เขาขล้าเขาดใจเกิน่หตุใช่ไหมจายเอามาเยอะสองสามหม่มอดอีกทีเดียวพอนะเดี๋ยหนูเหนื่อยอนันะเขากลัวแล้วมันนี่มาโอ้แม่โ้ไม่นงเรไม่เกงเราไม่เกงเราแม่แม่โอ้แม่โอ้แม่โอ้ถ้าไม่หัวแคมแฉ่างเงี้ยโอ้ก็วันนี้ไปสวนสยามแล้วถ่ายหัวนะ ให้เราทุกคนได้ลงน้ำอาบน้ำกันมีความสุอมะมีาอมงับปาป๊าเมองับปาป๊าองงัดตงิดเลยเนี่น กดเาเอย่อัไม่พดให้พักแล้วเนอยมย่ยังแล้วเน่อยยังคะอมนอนให้มพักผ่อนนะคะงั้นวันนี้ขอบายบายไปก่อนมเล่นเหนื่อยแล้วบายบายกันไม่ใหม่ไม่นเลยเน ใช่นี่รอยเก่านอกจากเด็กจู๋จู๋เอา